พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ทรงบำเพ็ญบารมีมายาวนาน กว่าพระบารมีจะเต็มเปี่ยม จนตรัสรู้ธรรมได้ ในภพชาตินี้นั้น จิตใจของพระองค์ท่าน ต้องเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นที่จะทำความดีอย่างยิ่งยวด โดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้าง หรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น คิดแต่ว่า ทำอย่างไร บารมีจึงจะเต็มเปี่ยมเท่านั้น ชีวิตของพวกเราทั้งหลายเนี่ย ควรจะดูพระองค์ท่านเป็นแบบอย่าง แล้วตั้งใจดำเนิน ตามรอยบาทพระบรมศาสดา โดยเฉพาะการนำใจของเราเนี่ย ให้เข้าสู่เส้นทางสายกลาง อันเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้าทั้งหลาย เริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทีเดียว ที่จะนำพาชีวิตของเรา ให้เข้าถึงอายตนะนิพพานได้ อย่างแท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในจุลปุณณมสูตร เทวทหวรรคว่า สัตบุรุษในโลกนี้ ย่อมไม่คิดเบียดเบียนตนเอง ไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ทั้งสองฝ่าย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล สัตบุรุษชื่อว่าเป็นผู้มีความคิดอย่างสัตบุรุษ เมื่อตายไป ย่อมบังเกิดในคติของสัตบุรุษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็คติของสัตบุรุษก็คือ ความเป็นใหญ่ในเทวดา หรือความเป็นใหญ่ในมนุษย์ คุณธรรมประจำใจของคนดีที่โลกต้องการ ซึ่งภาษาพระท่านเรียกว่าสัตบุรุษ ต้องไม่มีความลำเอียง เพราะความลำเอียงเป็นทางมาแห่งอกุศลกรรมหลายอย่าง ตั้งแต่เริ่มคิดเบียดเบียนคนอื่น เบียดคือทำให้เขาตกไป เบียนคือทำให้ตาย ผู้ที่คิดจะเบียดเบียนคนอื่น แสดงว่ากำลังเบียดเบียนตนเองไปพร้อมๆกัน เพราะผลที่เกิดจากการประทุษร้ายคนอื่น ก็จะกลายเป็นวิบากกรรม ติดตัว ให้ต้องประสบทุกข์อีกมากมาย ทั้งในภพนี้และในภพชาติต่อๆกันไป เพราะฉะนั้น ผู้ที่เรียกตัวเองว่าสัตบุรุษ จะต้องไม่คิดเบียดเบียนคนอื่น แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากสักเพียงไร ก็จะยังคงรักษาธรรมะ ยิ่งชีวิต ถึงแม้จะถูกปองร้ายหมายชีวิต ก็ไม่คิดทำร้ายตอบ แต่หาทางที่จะแก้ไขปัญหา ด้วยสันติวิธี นี่นับเป็นวิสัยของบัณฑิต บรมโพธิสัตว์ทีเดียวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ เราก็มาติดตาม รับฟังเรื่องที่หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้เมื่อวานนี้นะจ๊ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอิจฉาริษยา ตามประสาโลกโลกนั่นแหละ แต่อิจฉากันชนิดจะเบียดเบียนให้อีกฝ่าย ตายจากโลกนี้ไปเลย เรื่องก็ดำเนินมาถึง ตอนที่พระราชา ทรงถูกกาลกะเสนาบดี เพชรทูลยุยง ให้กำจัดธรรมทัตบัณฑิต โดยการให้ก่อสร้าง สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็จะถูกลงโทษประหารชีวิต แต่เนื่องจากธรรมทัตบัณฑิตเป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม ทำให้พระอินทร์ลงมาช่วย ให้รอดพ้นจากวิกฤตเรื่อยมา ต่อมากรกะเสนาบดี ก็แนะนำกลอุบาย ที่แม้เทวดาก็เนรมิตให้ไม่ได้ จากนั้นพระราชาจึงตรัสเรียกธรรมทัตบัณฑิตมารับสั่งว่า ท่านอาจารย์ อุทยานสะโบกขรณีและปราสาท ที่สำเร็จด้วยงาและแก้วมณี สำหรับส่องสว่างแก่ปราสาท ท่านสร้างให้แก่เราเสร็จแล้ว บัดนี้เนี่ย ท่านจงสร้างคนรักษาอุทยาน ประกอบด้วยองค์สี่ ทำหน้าที่รักษาอุทยานแก่เราเถิด ธรรมทัตรับราชบัญชาแล้ว ก็กลับไปนอนใคร่ครวญถึงศีลเหมือนเดิม คืนวันนั้น ธรรมทัตบัณฑิต บริโภคอาหารอย่างดี ตื่นนอนในเวลาใกล้รุ่ง นั่งคิดอยู่ว่า ท้าวสักกะเทวราช สามารถเนรมิตแต่สิ่งที่ตนเนรมิตได้ แต่คงไม่สามารถเนรมิตคนเฝ้าอุทยาน ประกอบไปด้วยองค์สี่ได้ ถึงแม้ว่าท่านจะรู้ว่า ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังแผนการร้ายเช่นนี้ แต่ก็ไม่ปรารถนาที่จะแก้แค้น หรือประทุษร้ายตอบ เพราะไม่อยากจะผูกเวรกันข้ามชาติ จึงคิดจะหลีกทางให้ โดยขอไปตายในป่า ดีกว่าตายในเงื้อมือของอมิตร ด้วยความดีที่ได้สั่งสมมาตลอดชีวิตนี้เนี่ย แม้จะตั้งตายก็จะมีสุคติ โลกสวรรค์เป็นที่ไปอย่างแน่นอน เมื่อพินิจพิจารณาสอนตัวเองแล้ว พระโพธิสัตว์ก็ไม่ได้บอกเล่าให้ใครฟัง เพราะรู้ว่า เป็นเรื่องความบาดหมางกันระหว่างตัวเองกับเสนาบดี จึงปลอมตัวออกจากพระนครทางประตูใหญ่ ก้าวป่านั่งรำพึงถึงธรรม ของสัตบุรุษ ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ด้วยความสบายใจ ไม่มีความรู้สึกท้อแท้ หรือหดหู่ใจแต่อย่างใด ท้าวสักกะทราบว่า ธรรมทัต ผู้เป็นสัตบุรุษ กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากอีกแล้ว จึงแปลงเป็นพรานภัยเข้าไปหา พระโพธิสัตว์ได้บอกความในใจให้ทราบว่า พระราชา รับสั่งให้หาบุคคล ผู้รักษาสวน ประกอบไปด้วยองค์สี่ แต่ข้าพเจ้าไม่อาจหาบุคคลเช่นนั้นได้ เพราะรู้ว่า ท่านคงไม่สามารถช่วยเหลือข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าจึงออกจากบ้านเข้าป่า มานั่งนึกถึงธรรมของสัตบุรุษอยู่ที่นี่ ตามลำพัง ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านบัณฑิต เราเนรมิตสวนให้ท่านแล้ว แต่ไม่สามารถจะเนรมิตผู้รักษาสวน ซึ่งประกอบไปด้วยองค์สี่ได้ ตามอย่างที่ท่านคิดนั่นแหละ แต่ท่านก็จะเพิ่งด่วนสิ้นหวังในชีวิตเลย เพราะว่า ช่างกัลบก ผู้แต่งพระศกของพระราชา ชื่อว่าชัตตปานี เป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี่ เมื่อมีความต้องการผู้รักษาสวน ท่านจงกราบทูลให้ทรงแต่งตั้ง ช่างกัลบทนั้น เป็นผู้รักษาสวนเถิด เมื่อทรงแนะนำทางออกให้แล้ว ก็เสด็จกลับคืน สู่เทพนครของพระองค์ตามเดิม พระโพธิสัตว์ได้ฟังคำแนะนำจากพระอินทร์แล้ว ก็ปีติใจ เปี่ยมไปด้วยความหวัง รีบกลับไปหาช่างกัลบก ชื่อฉัตตปานี แล้วก็ซักถามว่า สหาย ได้ข่าวว่าท่านประกอบไปด้วยคุณธรรม 4ประการหรือ ฉัตตปานี ผู้รักษาความลับในการทำความดีมาโดยตลอด สงสัยว่าท่านบัณฑิตรู้ความลับของตนได้อย่างไร เพราะตัวท่านน่ะ ทำตัวเป็นเพียงนายช่างกัลบก และประพฤติธรรมเงียบๆตามลำพังมาโดยตลอด มิเคยเอ่ยปากบอกใครเลย ท่านไปรู้เรื่องนี้มาจากไหน บ่รู้ว่าท้าวสักกะเทวราชเป็นคนบอก อีกทั้งปุโรหิตโพธิสัตว์ ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง ชัตตปานีก็เกิดความสงสาร ว่าคนดี ควรจะได้รับการคุ้มครอง จึงประวารณาที่จะช่วยเหลือพระโพธิสัตว์ ให้พ้นจากภัยในครั้งนี้ ด้วยการจะเปิดเผย คุณธรรมที่ทำมาตั้งแต่ภพชาติในอดีต ให้แก่พระราชาได้ทรงทราบ เพราะท่านมีความสามารถพิเศษคือ เป็นคนระลึกชาติได้ ธรรมทัตบัณฑิต พาชัตตปานีไปเฝ้าพระราชา ด้วยความเบิกบานใจทีเดียว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ชัตตปานีนี้เนี่ย เป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี่ ขอพระองค์จงทรงตั้งชัตตปานีนี้เนี่ย เป็นผู้รักษาสวนเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามชัตตปานีว่า ท่าน เป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี่จริงหรือ ไม่ได้รับคำยืนยันว่าใช่ ก็ทรงรู้สึกชงนพระทัย เพราะพระองค์ก็ยังไม่ทราบว่า คุณธรรมสี่ประการ ที่ว่ามานั้น เป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากที่รับสั่งเป็นนั้น ก็เพื่อจะหาทางกำจัด ปุโรหิตเท่านั้นเอง พระองค์ยังตรัสถามว่า องค์สี่ประการของท่าน มีอะไรบ้างล่ะ ชัตตปานีทูลตอบว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์เป็นผู้ไม่ริษยา เป็นผู้ไม่ดื่มน้ำเมา เป็นผู้ไม่ติดในความรัก เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในความไม่โกรธ ข้าแต่มหาราช ชื่อว่าความริษยา ไม่มีแก่ข้าพระองค์ น้ำเมา ข้าพระองค์ก็ไม่เคยดื่ม ความรักและความโกรธในผู้อื่น ไม่เคยมีแก่ข้าพเจ้าเลยพระเจ้าค่ะ พระราชาสดับแล้วก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจ เพราะคนในโลก ที่จะปฏิบัติให้ได้อย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หาได้ยาก แม้แต่พระองค์ขนาดนี้เนี่ย ก็ยังตกอยู่ในความรักและความชัง มีความริษยาแน่นอยู่ในพระทัย ได้ตรัสถาม ดูก่อนจัตตปานี ท่านเป็นผู้ไม่ริษยาหรือ จริงพระเจ้าค่ะ ท่านเห็นเหตุอะไรจึงเป็นผู้ไม่ริษยา ชาตปานีก็กราบทูลถึงแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ท่านเป็นผู้ไม่ริษยา และไม่มักโกรธให้ฟัง ส่วนว่า แรงบันดาลใจ ในการทำความดี จะมีอะไรบ้างนั้น เอาไว้วันต่อไป เราค่อยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะ จากเรื่องนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่า ผู้ได้ชื่อว่าเป็นสัตบุรุษที่แท้จริงนั้น ต้องประกอบไปด้วยกายสุจริต วจีสุจริต และก็มโนสุจริต เมื่อมีความสุจริตมากเข้า ก็กลายเป็นผู้มีคุณธรรม ที่ฝังแน่นอยู่ภายในใจ ทำให้ไม่กล้าทำบาป ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เมื่อถึงคราวคับขัน เทวดาทั้งหลายก็อยากจะช่วยเหลือ คนดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เพราะธรรมดาคนดีนะ เทวดามักจะคุ้มครองอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ให้ลูกๆทุกคน มั่นคงในความดี และบุญบารมีที่เรากำลังสั่งสมกันอยู่เป็นประจำนี้ เมื่อเราสั่งสมความดี สร้างบุญบารมีกันมากเข้า บารมีธรรมนี่แหละ จะอำนวยผลให้เราประสบความสุข และความสำเร็จไปทุกภพทุกชาติ ดังนั้น ให้รักในการทำความดีกันให้มากๆ และก็หมั่นปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงที่พึ่งภายใน คือพระรัตนตรัยกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง แทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์